มันจะมารวมที่พลังจิตนี่หมด พลังจิตนี่จะเป็นที่เก็บเอามารวมไว้ พอมันเต็มเมื่อไรนี่เราก็บรรลุพระอริยบุคคล เข้าสู่นิพพานหมดแล้ว นี่คือ สิ่งที่สำคัญ ที่เรารู้ถ้าเรารู้วันนี้แล้วเนี่ยมันก็เท่ากับว่ารู้หมดคำสอนพุทธเจ้า เพราะว่า ทานังเทติสีลังรักติ ภาวนานังภเวตวา ให้ทานรักษาศีลภาวนา จบแล้ว มันมาเป็นบุญวาสนาบารมีมันกลายมาเป็นตัวบุญ ตัวบุญทีนี้ตัวบุญเนี่ยมันจะไม่สลายตัว เราทำชาตินี้เราทำชาติต่อไปเราทำเรื่อยไปเราทำเรื่อยไปมันจะสะสมจนกระทั่งมันครบ ถ้าครบเมื่อไหร่ก็บรรลุกัน ไม่ต้องมาทะเลาะกันว่า มาทะเลาะกันอยู่มันเป็นจุดดำ แล้วมันก็สร้างชาติไปเรื่อยๆทีนี้เราทำลายจุดดำสำเร็จ เมื่อเรามีพลังจิต ก็ทำที่เราจะทำลายจุดดำสำเร็จมันก็ต้อง ทำพลังจิตของเรานี้ให้แก่กล้า เก็บ เหมือนเราเก็บเงินอย่างนี้แหละ ถ้ายังมันถึงพันล้านหมื่นล้านมันก็ไม่เป็นเศรษฐี พอถึงพันล้านหมื่นล้านก็เป็นเศรษฐี บรรลุเขาเรียกว่าบรรลุผลสำเร็จ